EP นี้จะมาอธิบายว่าหน้าแอปการทำงานของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยจะแสดงผล 3 ส่วน เริ่มจากส่วนแรกด้านบนฝั่งขวานะครับ จะเป็นการแสดงผลในการตัดต่อวิดีโอของเราทั้งหมดเลยนะครับผม ต่อมาเป็นส่วนฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายนี้ก็จะแสดงผลว่ามีเครื่องมืออะไรที่ช่วยให้เราตัดต่อได้บ้างนะครับผม เราจะเริ่มจาก Photo Photo นี้ก็คือจะเป็นข้อมูลแสดงผลว่าในเครื่องของเราอ่ะจะมีอะไรบ้าง และในเครื่องมือเนี่ยมันจะแบ่งเป็นแต่ละประเภทของไฟล์เลยนะครับ อย่างเช่นผมเข้ามาในโหมดวิดีโอ วิดีโอของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ต่อมาเป็นไฟล์ ก็ตรงตัวเลยครับผมก็จะเป็นไฟล์ในเครื่องของเรานะครับ ว่าเครื่องของเราเนี่ยมีไฟล์อะไรบ้างนะครับ ต่อมาก็คือช่อง imported ก็คือไฟล์ว่าเราเนี่ยนำเข้าอะไรมาแล้วบ้างนะครับ อันนี้คือไฟล์ที่ผมได้ทำงานมาก่อนหน้านี้นะครับผม ต่อมา Storybox Storybox เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ที่มากับแอปพลิเคชันเลยนะครับ ว่ามันจะมีทั้งฟรีและก็ไม่ฟรีนะครับผม จะแยกได้หลายประเภทนะครับ จะมีทั้ง Footage Background Music Loop Sound Effect Audio Video แล้วก็ media ที่ดาวน์โหลดนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่น Background Background เนี่ยที่ขึ้นว่าฟรีเนี่ยก็คือเราสามารถเอามาใช้ได้เลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างตรงแม่น้ำแล้วกันนะครับ เนี่ยมันก็จะโหลดแป๊บหนึ่งแล้วเราก็แสดงผลได้เลย เห็นไหมครับ โอเค แล้ววิธีกดกลับกดไปที่ตัวหนังสือข้างบนนะครับ ก็คือ Storybox Background นะครับ เรากดไปหนึ่งครั้ง มันก็จะกลับมาที่ประเภทของไฟล์นะครับ ถ้าเราจะไปดูที่ Music Music เนี่ยมันก็จะมีทั้งเสียงฟรีและก็ไม่ฟรีนะครับ ตรงที่ไม่ฟรีเนี่ยมันจะไม่ขึ้นแถบสีเหลืองๆนะครับผมเราจะได้จ่าย ราคาจ่ายเนี่ยสมมติคลิกเข้ามานะครับผม Storybox เดือนละ 329 บาท หรือจะเป็นรายปี ปีละ 2,300 บาทนะครับ ถ้าคลิปผมรุ่งหรือว่าผมมีเงินแล้วเนี่ย ผมก็จะซื้อไว้นะครับ แต่ตอนนี้เราใช้ฟรีกันไปก่อนเนาะ โอเค Storybox มีประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับ Title Title ก็จะมีอยู่ในแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับผม เยอะแยะมากมายเลยนะครับ จะมีประมาณนี้ เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ ต่อมานะครับผมเป็น transition transition ก็คือการเปลี่ยนภาพในแต่ละ layer มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ก่อนจะซื้อนะครับผมก็มาดูคลิปนี้ก่อนนะครับ ดูคลิปจบแล้วก็ตัดสินใจนะครับว่าจะ ซื้อหรือไม่นะครับ ถ้าหากซื้อแล้วก็ลงมืออย่างเต็มที่นะครับผมใช้ให้มันคุ้มค่าเนาะ อันสุดท้ายนะครับจะเป็น Music Music นี้ก็จะคือมันจะเป็นไฟล์ที่อยู่ในเครื่องของ iPad ของเรานะครับ แต่เครื่องของผมเนี่ยไม่มีนะครับ ผมก็ส่วนมากก็จะไม่ได้ใช้นะครับ ถัดมานะครับผมข้างปุ่ม Music นะครับ จะเป็นปุ่มติ๊กลงมากดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นตัว Import นะครับผมแล้วจะแยกว่าช่องทางการ Import เนี่ยเราจะ Import ในทางไหนนะครับผม ส่วนผมเนี่ยเวลาทำงานนะครับผมจะ Import จากไฟล์นะครับ เมื่อเราคลิกไฟล์ปุ๊บ มันก็จะเด้งมาที่ทั้ง iCloud แล้วก็ iPad ของฉันนะครับ นี่นะครับส่วนมากจะเป็นไฟล์ประมาณนี้เลย ต่อมานะครับผมเรามาดูด้านล่างเมนูบาร์ด้านล่างนะครับ แถบเมนูแรกนะครับ เราคลิกเข้ามาจะเป็นไฟล์ ที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ หรือเราจะสร้างเพิ่ม กดที่ตัวบวกครับผม นี่นะครับ จะให้เรา new project ก็คือตั้งชื่อแล้วก็เลือก frame rate ที่เราต้องการนะครับผมแล้วก็ frame aspect ก็คือสัดส่วนนะครับว่าเราเนี่ยจะตั้งเป็นไฟล์แบบไหน ถ้าเป็น 16:9 ก็คือ landscape landscape เนี่ยเราจะ เป็นสัดส่วนที่ผมใช้อัพลง YouTube ประจำนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยครับผมความสามารถในแอปพลิเคชันนี้ เมื่อเราสร้างโปรเจกต์แล้วนะครับผมเราก็คลิกเข้ามา อันนี้คือโปรเจกต์ที่ผมสร้างไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ การใช้งานแท็บด้านล่างตรงกลางหน้าจอนะครับ ก็จะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมเดี๋ยวจะอธิบายความสามารถนี้ไปพร้อมๆกับการทำงาน ใน EP ต่อไปเลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ Layout สังเกตไหมครับว่าวิธีดูเครื่องมือนะครับผมให้เรากดไปที่ ปุ่มฟันเฟืองนะครับ แล้วมีเครื่องหมายคำถามนะครับผมกดค้างไว้ มันจะขึ้นการทำงาน ทุกไอคอนเลยนะครับผม3ไอคอนด้านล่างมุมขวานะครับผมเริ่มจาก Layout Layout เนี่ยคือเราจะจัดรูปแบบว่าหน้าจอการทำงานเนี่ยเราต้องการแบบไหนนะครับผม นี่เลย ส่วนตัวนี้ผมชอบแบบแรกนะครับผม มันจะคล้ายๆ Premiere Pro ต่อมานะครับผมเป็นปุ่มแชร์ ปุ่มแชร์นี่เรามีเอาไว้ Export ไฟล์นะครับ ในส่วนของ Movie Export ไฟล์ก็จะเอาเก็บไว้ที่ Photo หรือจะ Export ไปยัง YouTube เลย หลักๆนี้ก็จะใช้ 2 ตัวแรกนะครับผม หรือ Snapshot ด้านล่างสุดนะครับ ตัวนี้จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราต้องการทำปกคลิปนะครับผมก็ Snapshot ในช็อตนั้นเลย พอเรากดการตั้งค่านะครับผม จะเป็นการโชว์ค่า default ที่เราสร้างโปรเจกต์มานะครับ โอเคครับผมเมื่อเรารู้คร่าวๆว่าในแอปตัดต่อวิดีโอของเราเนี่ยมีเครื่องมืออะไรบ้าง EP ต่อไปนะครับผมก็จะสอนการทำงานในแต่ละรูปแบบนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ